สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับช่างชัยอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาดูการ เก็บงานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับให้ทุกท่านได้ดูนะครับแนวรอยต่อนะครับหิน บางที่นะครับ หินเขาจะมา แบบแอ่นแบบโค้งอย่างนี้นะครับแล้วเข้ามาจกกัน มันก็เลยเกิดการสะดุดขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ผมเจอ ตอนที่ปูนะครับผมได้ล็อกกาวร้อนให้เขาอยู่ตัวไปก่อนนะครับ แล้วแนวตัวนี้เวลาเสร็จงานนะครับเราจะไม่ยาแนวนะครับ จะยาเป็นตัวกาวนะครับกาววาโวหรือกาวต่อหินโดยเฉพาะนะครับ ผสมสีให้สีเขาใกล้เคียงกันนะครับแล้วเราก็โป๊นะครับ แล้วก็ขัด จนเขาได้เนียนนะครับอันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูการขัดให้เขาหายสะดุดนะครับ ถ้าเจออย่างนี้เขาเรียกว่างานใหญ่นะครับ เพราะว่าหน้าหินของเขาได้เงาอยู่แล้วนะครับถ้าเราไปขัดแล้วขัดไม่ดีนะครับ มันก็จะเป็นสะท้อนเป็นเงาเป็นรอยใบอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวหินดำหินขาว มันจะยากนะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเนื้อหินของเขาจะไม่แข็งมากนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะทำแบบไหนนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมจะขัดด้วยใบเหล็กนะครับใบครกนะครับ ถ้าใครไม่มีใบครกก็ใช้เป็นใบเหล็กแบบ ที่ตัดกระเบื้องก็ได้นะครับเพียงแค่เราปัดให้ตัวที่สะดุดเนี่ยให้เขาแบบเสมอกันก่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้เราขัดด้วยใบเหล็กก่อนนะครับเพื่อปรับหน้าให้เขาให้ตัว รอยของเขานี่ได้เสมอกันก่อนนะครับ เราต้องแต่งออกไปให้กว้างๆหน่อยนะครับถ้าเราแต่งนิดเดียวมันจะเป็นร่องเป็นแอ่นอย่างนี้นะครับเวลาเขาลูบจะ ไม่สวยไม่เนียนนะครับเราต้องแต่งกว้างๆออกไปก่อนนะครับเวลาลูบก็ ให้เขาได้กลมกลืนกันไปครับผม ต่อไปก็จะแต่งพวกใบดำนะครับใบละเอียดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะใช้เป็นใบดำนะครับใบดำหรือใบหยาบครับ เราจะขัดให้ตัวที่ว่าเป็นใบเหล็กนี้เขาจะ ให้เขาเนียนขึ้นนะครับ และนี่เราได้ขัดใบดำไปแล้วนะครับเบอร์60นะครับได้เนียนขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ ต่อไปก็จะลงเบอร์ละเอียดกว่านี้นะครับก็เบอร์120นะครับเป็นใบดำเหมือนกัน นี่ก็ขัดเบอร์ใบ120ไปแล้วนะครับก็เนียนขึ้นอีกหนึ่งระดับ ต่อไปผมจะใช้เป็นใบ ขัดเงานะครับตัวนี้จะเป็นแบบขัดแห้งนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะขัดน้ำก็ได้ครับ มีเบอร์อะไรบ้างนะครับจะมีเบอร์800นะครับ แล้วก็ต่อด้วย1,500นะครับ แล้วก็3,000ครับผม3ใบ พอเราขัดตัวนี้หมดแล้วนะครับเราก็ เช็ดดูตอนแห้งนะครับว่าเขาจะเงาขนาดไหนนะครับแต่ถ้ายังไม่เงานะครับเราก็มี อีกวิธีหนึ่งครับก็คือผงขัดเงานะครับใช้ผงขัดเงาขัดหน้าเขาให้เขาดึงความเงาขึ้นมาอีกนะครับแล้วเราค่อยลงแว็กนะครับ ลงแว็กนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะใช้ใบ800ก่อนนะครับ ตัวใบขัดเงานี้ เราต้องใช้หัวตัวนี้นะครับหัวจับใบนะครับ ถ้าเรามีเครื่องแบบนี้นะครับที่มีตัวปรับ ความเร็วได้ช้าได้นะครับเอามาใช้กับตัวหัวแบบนี้จะถือว่าดีหน่อยนะครับถ้าเป็นลูกหมูทั่วไปนะครับจะลดระดับไม่ได้นะครับเพราะความแรงของเขานะครับอาจจะทำให้ใบนี้กระเด็นออกได้นะครับ นี่เบอร์800นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะโป๊ด้วยตัวกาวนะครับ อันนี้เป็นกาวบาโวนะครับกาวต่อหินโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้นะครับหรือว่า ไม่เคยรู้ว่าตัวกาวบาโวนี่เป็นแบบไหนนะครับเราทำยังไงนะครับ ผสมยังไง ถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มานะครับผมจะได้ทำคลิปให้ดูเป็นคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการโป๊ให้ดูก่อนนะครับ ตัวส่วนผสมของเขาก็จะเป็นตัวอันนี้จะเป็นเกลือนะครับเวลาเขาขายเขาจะขายมาเป็นชุดของเขานะครับตัวนี้จะหาซื้อยากหน่อย นี่นะครับ พอเราเอากาวมาเสร็จนะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้ไม่ต้องเยอะครับถ้าใช้เยอะจะแข็งไวนะครับเราต้องการให้แข็งแบบพอประมาณนะครับ เหมือนที่เราจะยาแนวนะครับ เราก็คนให้เขาเข้ากันนะครับ ตัวนี้เวลาแข็งนี่เขาจะแข็งมากเลยนะครับ แล้วเวลาเราจะยาเราก็หา ใบมีดอย่างนี้ก็ได้ครับใบมีดคัตเตอร์จะเป็นเกียงโป๊เกียงโป๊ก็จะแข็งไปนะครับมีดคัตเตอร์จะอ่อนหน่อยเราก็ทำอย่างนี้นะครับเหมือนเรายาแนวนะครับ โป๊ให้เขาเต็มรูนะครับ หรือว่าหินบิ่นหินแตกเนี่ยเราก็เอาตัวนี้โป๊ได้ครับโป๊แล้วก็ ขัดแต่งนะครับ แต่ว่าเราจะต้องแต่งสีให้เขาเหมือนกับหินนะครับ ให้เขาดูเหมือนเป็นลายหินนะครับ แล้วก็โป๊ไว้อย่างนี้ครับ แล้วเขาก็จะซึมลงไปในรูนะครับแต่ถ้ายังไม่เต็มนะครับเราก็โป๊ซ้ำอีกรอบก็ได้ครับ อันนี้เริ่มหมาดแล้วครับเราไม่ต้องรอให้เขาจนแข็งมากนะครับถ้าแข็งมากเราจะขูดออกยากนะครับปล่อยเขาแบบหมาดๆเหมือนจะแข็งนะครับแล้วเราค่อยขูดออกนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เราขูดพอที่เราจะโป๊ซ้ำนะครับเป็นรอบสองนะครับ แต่ถ้าหินไม่สะดุดนะครับ เราสามารถโป๊แบบนี้เลยแล้วเราก็ใช้ใบมีดขูดอย่างนี้นะครับ แต่ตอนที่เราขูดนะครับเราควรต้องเอาน้ำใส่นะครับน้ำพรมนะครับ เพื่อกาวตัวนี้จะได้ออกดีนะครับ แล้วหน้าหินจะได้เป็นรอยนะครับเราใส่น้ำแล้วเราก็ใช้ใบมีดคัตเตอร์นะครับขูดอย่างนี้ครับจะออกง่ายครับ แล้วก็จะสวยเนียนด้วยครับ นี่รอบสองครับ ตรงรอยต่อตรงหน้าบัวนี่เราก็โป๊นะครับ โป๊แล้วก็แต่งนะครับ จะได้ดูเนียนขึ้นนะครับ หินกับหินที่เขาได้ชนกันนะครับ นะครับเดี๋ยวปากกาก็นึง ต้องใช้น้ำนะครับ ตัวนี้ถึงจะออกดีนะครับ พอเราขูดกาวเสร็จนะครับ เราก็ใช้ใบร้อยยี่นะครับ แต่งอีกทีนึงนะครับ ให้เขาได้เนียนนะครับ เวลาเราลูบนี่ก็จะไม่สะดุดมือแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ จะต้องขัดหน้าให้เงานะครับ ใบ800ขัดอีกทีนะครับ ต่อไปจะเป็นใบ 1,500นะครับ ดึงความเงาครับผม ตอนนี้ก็ดึงความเงาขึ้นมาได้1 step นะครับ ดูความเงาของเขาครับ จากที่ไม่เงานะครับ แต่ก็ยังมีรอยอยู่นะครับ ผมจะลองขัดน้ำดูนะครับ ผมก็จะเหยาะน้ำลงไปก่อนนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ สูตรนี้ไม่มีตายตัวนะครับ เราก็ใช้ของที่เรามีนะครับ แล้วทำยังไงก็ได้นะครับ ให้หน้าเขาเงาให้สวยออกมาให้ได้นะครับ เราลองเอาผ้าเช็ดดูนะครับเราก็ดู ส่องดูเรื่อยๆครับว่าเขาดีขึ้นหรือยังนะครับ นี่ครับ ใบผมจะขัดใบ 3,000 นะครับ แต่การลูบนี้คือว่า เนียนสุดยอดแล้วนะครับ แต่เราเพียงเราจะต้องดึงเอาความเงาของเขาขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงผงขัดเงาอีกทีนะครับ ลองให้ดูครับผม อันนี้จะเป็นใบขัดนะครับ อันนี้เป็นผงขัดเงาครับ เราใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะครับเราก็ผงลงไป ผงตัวนี้มันจะเป็นผงแบบกลับหน้านะครับ กลับหน้าหินนะครับ เวลาเราใช้เครื่องปั่นเนี่ยมันจะกระเด็น ไปแบบวงกว้างเลยนะครับเราต้องหาอะไรกั้นนะครับ แต่นี้เราไม่ได้ใช้เครื่องครับเราใช้มือนะครับ เวลาเราขัดเราขัดเป็นวงกลมนะครับ ตรงนี้จะเป็นการดึงความเงาของหน้าหินนะครับ ขัดออกจนแห้งเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็ ใช้ฟองน้ำนะครับเช็ดออก ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สุดท้ายก็ลงด้วยแว็กนะครับแว็กขาว ตัวนี้ลงแว็กดำไม่ได้นะครับเดี๋ยวแนวจะดำนะครับ แว็กขาวทาไปเลย รอยเข้าซึมลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เช็ดด้วยผ้าแห้ง เรียบร้อยครับ ถือว่าโอเคครับสวยได้ผมจะลองเอาใบมีดวิ่งดูนะครับ ว่าจะสะดุดไหมนี่นะครับ จิ้มเลยนะครับหัวจิ้มเลย ผ่านครับ ฝากไว้ครับผม